จะใช้วัดแบบนี้ได้นะครับ สะดวกนะฮะเวลาเราวัดไฟนะครับ นี่นะ กดปุ่มเดียวใช้ได้ทุกย่าน ผมว่ามิเตอร์ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานง่ายที่สุดในรุ่นแล้วนะครับเริ่มต้นที่วัดไฟ AC หรือว่าไฟบ้านนะครับ ตามปลั๊กนะครับว่ามีไฟหรือเปล่านะครับ อยู่นะฮะนี่นะครับ ไฟที่บ้านนะฮะจะขึ้นสีแดงนะฮะเพราะว่าอันตรายนะครับไฟ AC 220 โวลต์วัดได้ 231 โวลต์หรือว่าจะเป็นไฟ DC จากแบตลำโพงบลูทูธนะครับนี่นะฮะลบ27 แสดงว่าผมวัดผิดขั้วนะครับ เราก็สลับสายนะครับ มิเตอร์ไม่พังนะฮะนี่นะฮะก็จะขึ้นเป็น 27 โวลต์นะครับนี่นะฮะวัดถูกขั้วก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะแค่นั้นยังไม่พอนะฮะโหมด auto นะครับวัดฟิวส์รถยนต์ได้นะครับว่าขาดหรือไม่ขาดนะฮะนี่นะฮะขึ้น 00 แบบนี้ก็คือฟิวส์ดีนะครับถ้าวัดไม่ขึ้นก็แสดงว่าฟิวส์ขาด หรือว่าเราอยากจะตรวจสอบสายไฟนะครับว่าขาดหรือไม่ขาดนะครับนี่นะฮะสายไฟดีนะครับก็จะขึ้นเป็น 00 หรือเพื่อนนัก DIY อยากจะวัดตัวต้านทานนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่า 100 K โอห์มนะครับ หรือว่า 100 กิโลโอห์มนะครับ วัดค่าออกมาก็จะได้ 100 กิโลโอห์มนะครับถูกต้องนะฮะ โหมด NCV หรือว่าวัดไฟแบบไม่สัมผัสนะครับนี่นะฮะกดปุ่มนี้นะครับแล้วก็เช็คสายไฟว่ามีกระแสไฟฟ้าหรือเปล่านะครับนี่นะฮะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าสายไฟมีไฟอยู่ข้างในนะฮะ ถ้าเรากดปุ่ม F อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปุ่มลายนะฮะเราสามารถที่จะใช้สายสีแดงครับเช็คได้นะครับ ว่าขั้วไหนเป็นขั้ว line หรือว่า neutral นะครับ ขั้วที่มีไฟกระพริบขึ้น H แบบนี้ก็จะเป็นสายลายนะครับขั้วที่ไม่ขึ้นก็จะเป็น neutral นะครับ ไม่พอนะฮะเป็นไฟฉายก็ยังได้นะครับ กดปุ่มนี้นะฮะนี่นะครับ เป็นไฟฉายนะครับ นี่นะครับเป็นฟังก์ชันเสริมที่เป็นประโยชน์นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับ Digital Multimeter Auto ตัวนี้นะครับ ด้านหลังมิเตอร์มีที่เก็บสายวัดนะครับ เราสามารถที่จะใช้วัดแบบนี้ได้นะครับ สะดวกนะฮะเวลาเราวัดไฟนะครับ นี่นะฮะก็จะขึ้นไฟโชว์นะครับ ว่าที่ปลั๊กมีกี่โวลต์นะครับ นี่นะฮะ การใช้งานสะดวกมากครับ Auto Multimeter Habotest HT93 ผมใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ตรงตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือนะฮะ